สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงขึ้นนะสูงขึ้นอีกแล้วนะครับแล้วก็มี ข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับชุมชนนะคลองเตยนะครับนะเพราะว่า เป็นชุมชนที่มีประชากรอยู่ร่วมกันเยอะมากนะครับแล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย ในชุมชนเนี่ย เยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมจะมาคุยกับเพื่อนๆนะ ในเรื่องที่ มีความสำคัญอันหนึ่งเลยก็คือว่าเรื่องการเสียชีวิตนะจากโควิด -19 นะครับ สำหรับในรอบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเวฟที่ 3 แล้วกันนะผมเรียกว่าเวฟที่ 3 แล้วกันนะครับ นับตั้งแต่ 1 เมษายนนะครับจนถึง 2 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับ นะตอนนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อนะครับ นับถึงวันที่ 2 นะ 40,000 เฉพาะรอบนี้ด้วยนะ 40,121 คนนะครับในจำนวน 40,121 คนเนี่ยนะครับ มีผู้เสียชีวิต 151 คนนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังถึง เหตุที่ทำให้คนเสียชีวิตนะแล้วก็ความเสี่ยงนะว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนบ้างนะครับที่ถ้าท่านเป็นโควิดแล้วท่านจะเสี่ยงในการเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นประเด็นสำคัญต้องตั้งใจฟังด้วยนะ อัตราการเสียชีวิตนะครับโดยเราแบ่งออกเป็นช่วงอายุนะครับ นะก็แบ่งเป็น 6 ช่วงอายุก็ได้กันนะครับช่วงอายุที่ 1 ก็คือ 20-29 ปีนะครับแล้วก็ 30-39 40-49 50-59 60-69 นะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มคนที่อายุมากกว่า 70 ปีนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ใครกลุ่มไหนบ้างที่จะเสียชีวิตนะโอกาสเสียชีวิตสูงนะ สำหรับคนที่เสียชีวิตทั้งหมด151 คนในเว็บที่ 3 นี้นะครับ อายุ 20-29 ปีเสียชีวิต 1 คนนะครับ 1 คนก็คิดเป็น 0.6% นะครับของผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่อายุ 30-39 ปีนะครับ เสียชีวิต 2 คนนะครับคิดเป็น 1.3% นะ กลุ่มอายุ 40-49 ปีนะครับเสียชีวิต 8 คนนะครับ8 คนก็คิดเป็น 5.3% นะครับ ถึง 49 ปีปั๊บนะ ทีนี้ในกลุ่มที่ 4 นะครับ อายุ 50-59 ปีนะครับกลุ่มนี้เสียชีวิตกระโดดเลยนะครับ 26 คนนะครับก็คิดเป็นทั้งหมด 17.2% นะครับ 60-69 ปีเสียชีวิต 31 คนนะครับคิดเป็น 20.5% และถ้าอายุมากกว่า 70 ปีนะครับเสียชีวิตถึง 83 คนนะครับ คิดเป็น 55.1% นะครับเพราะฉะนั้นเอาตัวเลขตามสถิติตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้า100 คนนะครับนะที่ติดเชื้อโควิด นะครับ55 คนเสียชีวิตนะถ้าอายุมากกว่า 70 ปีนะครับ แต่ความเสี่ยงเนี่ยนะครับก็เริ่มนะกระโดดนะตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไปนะครับใช่ไหมตั้งแต่ 50 ปีเนี่ยเริ่มแล้ว 17% พอ 60 ปี 20.5 แล้วก็มากกว่า 70 ปี 55% เอา 55 บวก 20 นะครับได้ 75 นะครับบวกกับอีก 17 นะบวกอีก 17 ก็เท่าไหร่แล้วล่ะโอ้โห 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 93 93% กว่าๆนะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้า 50 ปีขึ้นไปนะครับ มีโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะครับ100 คนในช่วงอายุเนี่ยนะครับชีวิตใน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่อายุมากกว่า 50 เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้มีนัยยะสำคัญนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าท่านอายุมากกว่า 50 ปีแล้วนะท่านติดโควิด -19 ท่านจะต้องระวังตัวให้มากนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังนะทีนี้นอกจากอายุแล้วเนี่ยนะครับยังมีความเสี่ยงด้านอื่นๆอีกนะครับก็คือถ้าท่าน มีโรคประจำตัวด้วยนะโดยเฉพาะ 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ7 กลุ่มโรคเรื้อรังที่พูดถึงกันอยู่เรื่อยก็คือ 1 โรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับ 2 โรคหัวใจโรคหลอดเลือด 3 โรคไตวาย 4 โรคหลอดเลือดสมอง 5 โรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการรักษา 6 คือโรคเบาหวานและ 7 คือโรคอ้วน นะครับ7โรคนี้นะครับถือเป็นกลุ่ม7โรคเรื้อรังก็คือว่าถ้าแม้ท่านอายุน้อยก็ตามนะแต่ถ้าท่านเนี่ยป่วยด้วยโรค7โรคเนี่ยนะครับท่านมีสิทธิ์มากที่จะ แย่นะจะเสียชีวิตหรือมีอาการหนักจากโควิด -19 ได้เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับในคนที่อายุมากกว่า50 ปีและหรือนะมีโรคเรื้อรังนี้อยู่ด้วยยิ่งถ้าอายุมากแล้วมีโรคเรื้อรังด้วยนี่แย่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากนะครับเพื่อนๆครับ คนกลุ่มนี้แหละนะครับที่ พยายามที่จะให้ฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะซึ่ง วัคซีนเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ถือว่า เป็นคำตอบที่จะทำให้พวกเราเนี่ยออกจากวงจรของโควิด -19 ได้นะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ย ลงทะเบียนนะใจผมก็อยากแต่ว่าอันนี้เนี่ยการฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าจะให้โรคนี้จบจริงๆเนี่ยนะครับ คนในประเทศไทยต้องฉีดวัคซีนให้มากกว่า 60% หรือ 70% ขึ้นไปนะครับแล้วก็โรคเนี่ยจะจบนะในประเทศไทยได้นะซึ่งสิ้นปีนี้นะครับก็คิดว่าจบแน่นะเพราะว่าถ้าตามตัวเลขที่รัฐบาลบอกแล้วถ้าทำได้จริงๆนะก็จะจบแน่นะ สำหรับคนที่ท้อแท้นะหมดหวังหมดกำลังใจในช่วงนี้นะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะมันเดือนพฤษภาแล้วนะเดี๋ยวเดือนหน้าจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนในจำนวนที่มากขึ้นนะถ้ามีการฉีดวัคซีนที่มากขึ้นถึงเดือนมิถุนายนเมื่อไหร่นะ อัตราการป่วยตายจากโควิด -19 จะลดลงเรื่อยๆนะ ที่โดนปิดไปก็จะเริ่มเปิดขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอไปปลายปี quarter 4เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆอย่างในประเทศไทยจะดีขึ้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สู้ๆกันไปก่อนนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ อย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ